ล้มลงไป ไอ้คุณทำไมครับลูกนี้ยังไงคุณนี่ลุยระวังด้วยนะเพิ่งทำมาใหม่ให้เดี๋ยวฉีก
อะไรฉีกครับคุณซัน
ขา
อ๋อ
ใส่แว่นด้วยนะฮะงานนี้
จ้า
มองเห็นฟุตบอลหรือไม่
ไม่รู้
เป็นไงคุณนี่ได้ลงไปฟ้อนลงไปฟ้อนเด้าไปสองทีอ่ะเปลืองเบียร์มาก
ดื่มดื่มหมดไปเยอะแล้วนะคุณเดเด้
มา ออกข้างบอลเป็นของคุณนิลุยครับ
จ้า
เปิดมุมโดยคุณฮอตซี่เบอร์สามสิบครับ สิบนาทีครึ่งนี้นะครับต่อจากครึ่งนี้จะเป็นทีมเพลงพินต่อนะครับยังไง
จ้า
คุณจ๋า
ยังไงคุณฮอตซี่ยังไงครับ
ฮอตซี่จับบอลได้
มองเพื่อน มองเพื่อนมองเพื่อนลูกนี้จะเป็นของคุณนิลุยไหม
เบอร์สิบเอ็ด
จ้า
น้องม่อน
ลูกนี้ให้กับบัมบีบัมบีจับ จับ
ส่งคืนให้ฮอตซี่ฮอตซี่ทำไง
คุณฮอตซี่เปิดขึ้นมาโดนไหมโอ้
อ้า
ออกข้างครับ
ว เกือบแล้ว
คุณต้าพากหน่อยพากหน่อย
อะ
ตอนนี้นะครับ
อะไรเหลือกี่ซอง
คุณนิลุยนะครับตัดกำลังฝั่งทางทีมแพรวพราวแสงทองคือกอดไม้วรัญญาไว้แน่นเลยนะครับ ไม่ให้ไม้วรัญญาเล่นนะฮะ
เหลือห้า
เรามีนักกีฬาของทีม
ก็ใบใบสุดท้ายไม่ใส่ใช่ไหม
หมอนทองมาด้วยนะครับ น้องเตเด้นะครับ
ลูกนี้เกือบไปแล้วจากคุณทศซี่ครับ
เกือบไปแล้วครับ
ทุกคนครับทุกคนรอคู่ชิงชนะเลิศรอเพียงชั่วครู่อีกแค่
สี่กับสาม
จบคู่นี้แล้วก็อีกหนึ่งคู่ที่เขาจะชิงที่สามกันครับคุณต้า
ใบสุดท้ายไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่ครับ
ก็เป็นทีม
คุณจ๋า
คุณนิรุยเหมือนกันฮะปะทะกับ
อ่าเดือห้า
ครับ
คุณเพลงพินครับ
จ้า
ครึ่งละสิบห้านาทีนะ
เอานั่งทีนี้
โอเค
ครับแล้วก็ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศเลยครึ่งละยี่สิบนาทีบอลชายครับ
จ้า ครับ
จ๋ากับใคร
เราได้ผู้ชนะเลิศแล้วเราจะปิดท้ายด้วยเกมสนุกสนุกเป็นเกมพื้นบ้าน
พี่มาก่อนโอ้สวัสดีค่ะ
เกมพื้นบ้าน
พื้นบ้านครับผมแล้วก็ปิดสนามเลย
คุณเด้เด้ทำอะไรคุณเด้เด้
ลูกนี้สกอร์เป็นของใครครับไม่ได้
ยังไม่ได้นะครับ
ได้ไปยังอ๋อยังยัง
คุณเดเด้ทำดีมากน้องเตเด้
ลูกนี้ยังไงยังไงน้องไม้วัดรัญญาติดมัมบีมัมบีไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมามองเพื่อนคุณทอสซี่ได้คุณทอสซี่ลูกนี้จะเป็นของคุณนิลุยหรือไม่ออกข้างครับ
โอ้โห
บอลเป็นของคุณนิลุยครับ น้องบูมวัดรัญยู น้องบูมทุ่มมาให้กับคุณทอสซี่ทอสซี่วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาลูกนี้เป็นของนิลุยหรือไม่ตัดบอลได้ล้มลงไป
เอ้ย ฮอตซี่เสียหลักบูกรันยูทำไงเอ้ย
น้อง สุดยอดน้องมาร์คลูกน้องมาร์คน้องมาร์คเป็นของน้องก้อยน้อง
เอธิโอเปียไปเลย
มาที่ผมเนี่ย
น้องก้อยผู้แอบรักเป็นไงลูกนี้ไปแล้วลูกนี้คุณละไมคุณละไมตัดด้วยเดเด้เดเด้ไล่ขึ้นมาโอ้โหคิดว่าอามัดเลยนะ
ฮอตซี่ได้บอลครับลูกนี้ยังไงยิงเป้าไม่ตรงกรอบครับ
สวย โอ้โหออกข้างครับ บอลเป็นของคุณแพรวาแสงทองครับ
ฮอตซี่ใจร้อนไปหน่อยนิดนึง
เหมือน feel แบบเล่นกันอยู่ที่บ้านเนี่ย
แต่
นะ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสร้างสรรค์อลังการงานสร้างของเราครับถือว่าคู่สนุกสนานจบคู่นี้สิบนาทีครับต่อด้วยเพลงพินเลยนะครับดูซิว่าเพลงพินเขาจะล้างตาไหมวันนี้เขาจะยิง
ล้างตาไหม
เพื่อ ตีไข่แตกหรือไม่ลูกนี้เป็นของเป็นของเป็นของใคร
ผลไม้ได้บอล
นั่นแหละน้องมาขึ้นได้น้องบูมบูมบูมความฝันบูม จับขึ้น
เอ้ย
เอาแล้วมัมบี
อันศิลดาอย่าแย่งกันทีมเดียวกันทีมเดียวกันเอ้ยศิลดา
มัมบี หลุดไปได้
ศิลดากับมัมบีทีมเดียวกันนะครับอย่าแย่งกันนะครับ เราไม่ได้เล่นบอลอยู่ทุ่งนานะครับ
เอาบอลหน้าโดนไปแล้วจับบอลโดนจมูกระวังด้วยนะตัวเอง
บูมมัทันยูครับยังไง จับบอลไว้ได้ส่งไปเตะเกือบไม่
วิ่งวิ่งตามวิ่งสิโอ้บอลแหล่แล้ว
โอ้ย เมื่อยดิกูอยากห้องขึ้นดังๆดิ
บอลอยู่ที่น้องก้อยทุ่มขึ้นมา
อ่ะ
โอ้ยทุ่มแบบใหม่ด้วยจริงๆฟาวนะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่
จับขึ้นมาน้องไม้มาร์คชอบ
ถูก มักสุดยอดมาก คืนบอลขึ้นไป
สุดยอดสุดยอดมาร์คตามมาร์คตาม
มัก
มาร์คอย่าแอบจับนมเขาลูก
ที่จับไม่ใช่อะไรนะไม่ได้คิดอะไรนะ
ยังไง
ลองจับว่าเผื่ออนาคตเผื่ออนาคตอยากจะเสริม
ครับผมพลาด
เผื่ออนาคตอยากจะเสริมก็เลยลองจับดู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกนี้เป็นของใครบิวตี้ส่งให้กับคุณละไมคุณละไมตัดสินใจตัดสินใจ
เฮ้
โอ้โห
เฮ้ กบรับไม่ได้
เป็นไงรักษาประตูโดยคุณเดเด้
คุณเดเด้
มีคนซื้อตัวเขาไม่ไปนะ
ทำไมครับ
เบียร์ไม่พอขออภัย ลูกนี้เป็นของคุณทอสซี่ทีมนี้ลุย
ฮอต ฮอตซี่จับบอล
ขึ้นมาขึ้นมา
เล่นก่อนฮอตซี่เลี้ยงขึ้นไปโอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ผ่านบิวตี้ไม่ได้ยังไงยังไงหลุดโอ้โหโอ้โห
โอ้
แรงผู้ชายแรงผู้ชาย น้องบูมบูม ยิงดิ
เฮ้ย
พลาดไปได้
ส่ง ส่งให้ใครไม่ส่งส่งให้อันศิลดา
น้องอั๋นการสินพลาดไป ให้เกียรติกันเด้อ ชึบ พลาดไป สกอร์ครั้งนี้เป็นยังไม่มีใครนำนะครับ
ยังเป็นไข่อยู่นะครับคุณซันวงศธร
ครับผม
ศูนย์ประตูต่อศูนย์
เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาพี่หมีตั้งใจ ไม่ได้
ผ่านไปแล้วหกนาที
มาเข้ามาเข้า มาเข้ายังไงคุณละไมเข้าแย่งคุณละไมเข้าแย่งลูกนี้เป็นของใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเสื้อแดงเอ้า
ลาผัวปิดร้านขายของเพื่อมาแข่งบอล
ถูก
โอ้โหมาจากนู่นเลยเขาใหญ่หรือเปล่า
ไม่ใช่แข่งบอลครับคุณซันวงศธร
แข่งอะไรฮะ
มาจิบเบียร์
โอ้โห
น้ำกิ๊กห่วย
ลูกนี้อยู่ที่คุณทัสซี่ยังไงยังไงลูกนี้กลัวโดน เรียบร้อยโอ้ยิงเข้าไปฟันเข้าไปยิงเข้าไปฟันเข้าไปตัดด้วยขาข้างขวาของเขาคุณอั๋นกรารสินคุณอั๋นการสิน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พี่หมวยให้ ให้คุณม่อนนะครับห้าร้อยบาทพี่จ๋าสามร้อยบาทและพี่พิมพ์อักษรสองร้อยบาท
ขอบพระคุณมากๆฮะ
คุณม่อนอยู่ไหนครับคุณม่อนสุรศักดิ์ มารับรางวัลด้วยนะครับ
ผมกดอะไรวะเนี่ย ลูกนี้ สกอร์นำอยู่ที่คุณนิลุยหนึ่งศูนย์ครับนำแสงทองอยู่คุณคุณแพรวพราวแสงทองจะยอมหรือไม่จะยอมหรือไม่ ลูกนี้ โอ้ยโอ้ยล็อกคอ